ฮัลโหล ผม Powerbenz ครับ คลิปนี้ครับ สอนสร้างความแตกต่าง แปลกใจมากว่าคนจำนวนมากครับ ไม่รู้จักความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างนี้จะทำให้คุณเนี่ยเขาเรียกว่าไม่โดนตัดราคา หรือว่าไม่มีคู่แข่งนะครับ เพราะว่าถ้าคุณทำแบบเขา หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าคุณก็ไปซ้ำเขา และลูกค้าก็มีตัวเลือกเยอะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพคือ ถ้ามีคนบอกคุณว่า เนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวเรือสิ ขายดีกำลังขายดีเลย คุณก็ต้องดูว่าจริงๆแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือมีหลายเจ้ามาก เราทำวันนี้อาจจะยังไม่มีหลายเจ้า แต่เมื่อวันนี้เราทำวันอื่นมีคนเปิด วันต่อไปมีคนเปิด ก็เป็นไงครับ ยอดตก สำคัญคือต้องการให้ทุกคนเนี่ยนะครับ สร้างตัวในโลกยุคใหม่ต่างหาก การที่ผมออกมาบอกออกมาพูดแบบนี้นะครับ ก็คือต้องการให้ทุกคนสร้างแบรนด์นะ สร้างภาวะผู้นำ สร้างเขาเรียกว่าให้ตัวเองเนี่ยมีชื่อเสียงในกลุ่มกลุ่ม กลุ่มหนึ่ง หรืออาจจะขยายกลุ่มให้กว้างขึ้น เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ แล้วมันยากมากที่เราจะทำเพียงลำพัง หลายคนคือไม่อัดวิดีโอลงนะครับ เพราะไม่มีแรงบันดาลใจไม่มีไฟ คุณถึงจำเป็นต้องมีคนอย่างพวกผมไงนะครับ คุณถึงจำเป็นต้องมีที่ปรึกษาอย่างเราอย่างผม เพื่อคุณจะอยู่ในสังคมแห่งการผลักดันกันนะครับ คือถ้าวันนี้ผมเลิกทำมันก็จบ ในอนาคตปีสองปีข้างหน้า ก็คงไม่มี Powerbenz อีกต่อไป เช่นเดียวกันครับ ทุกคนที่กำลังจะสร้างตัวบนโลกออนไลน์ สร้างให้ตัวเองมีชื่อเสียง เสน่ห์หน้ากล้องอะไรก็แล้วแต่ จะทำ Pocket Book เป็นแบบ e-book หรือว่าทำ YouTuber หรือ TikTok Facebook YouTube เดี๋ยวก็มีแอปใหม่ๆออกมา แอปชื่อแปลกๆออกมาใหม่นะครับ ไม่มีประโยชน์เลยถ้าเราไม่สร้างแบรนด์ ยกตัวอย่างคำว่า Powerbenz จะมี Facebook ก็จะมี Powerbenz ผมก็ทำช่อง Powerbenz YouTube ผมก็ทำช่อง Powerbenz TikTok ผมก็ทำช่อง Powerbenz นะครับ มีอะไรอีกต่อไป มีอะไรเข้ามาใหม่ๆ ผมก็จะทำ Powerbenz นะครับ เขียนหนังสือก็จะเขียนหนังสือตัวผมเอง เอาความรู้ของเขาเรียกว่าหนังสือคนสำเร็จที่เขาเขียนหนังสือเนี่ยระดับโลกนะครับ อย่าง เดลคาร์เนกี้นะครับ หรือนโปเลียนฮิลนะครับ ผมไม่อธิบายว่าเขาคือใคร แต่เขาเป็นคนที่คนที่อ่านหนังสือเขานะครับ เป็นบุคคลสำเร็จมากมาย ก็ลองไป search ดู วันนี้ก็แบบแบ่งปันกันนะครับ การที่เราไม่ลงมือทำเพราะเราไม่มีไฟ ไม่ใช่เรื่องแปลก เป็นกันทุกคน แม้แต่ผมเองนะ แต่ว่าเราต้องออกมา คือใช้คำนี้ก็ได้ หนึ่งคือคนไม่มีไฟไม่มีคนผลักดัน ก็ไม่สามารถทำได้ สองคุณต้องแน่จริงนะครับ แบบผมไม่มีใครผลักดันผมนะ คุณต้องแน่จริง แบบผม ผมกล้าพูดว่าผมแน่จริง เพราะคิดคอนเทนต์ได้ประจำและมีไฟสร้างไฟให้ตัวเอง ผลักดันตัวเอง โดยไม่ต้องมีใครมาผลักดัน แต่คนส่วนมากต้องมีคนผลักดัน ถึงต้องมีเขาเรียกว่า mentor หรือที่ปรึกษาส่วนตัวนะครับ ผมก็มีนะครับที่ปรึกษาส่วนตัว coaching กันนะครับ ก็ค่าปรึกษาก็ สามหมื่นเท่านั้น มันต้องมีอ่ะ ไม่งั้นคุณก็โอ้ยวันนี้จะได้ไหม ไม่มีคนให้กำลังใจเรา เหมือนคุณทำงานประจำอ่ะ พอหัวหน้าบอกว่าบีบยอดมา เร่งการทำงานให้ทัน มีคนกระตุ้นคุณ คุณก็ทำจนทำมันสำเร็จ เหมือนกันครับ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ คุณจะทำสื่ออะไรลง คุณทำแค่วันสองวันไม่มีประโยชน์หรอก คุณต้องทำจนกว่ามันจะออกดอกออกผล มันเป็นหลักความ มันเป็นวิทยาศาสตร์ผสมด้วยนะครับ ผสมยังไงรู้ไหม การที่เราทำอะไรซ้ำๆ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 เป็นประจำอ่ะ มันจะต้องเกิดผลลัพธ์อะไรบางอย่างแน่นอน แต่ถ้าเราไม่ทำเนี่ย ผลลัพธ์มันก็ไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ มันก็จะมีผลลัพธ์แบบแปลกๆนะครับ อย่างเช่นถ้าคุณอยู่เฉยๆอ่ะ ก็อาจจะมีคนมาเรียกคุณไปตัดไม้ไปช่วยขนของ หรือมีงานอะไรที่คุณไม่ได้แบบตั้งใจอยากทำให้คุณไปทำ แต่ถ้าคุณลงคลิปวิดีโอนะ อยากแบบพูดสร้างแรงบันดาลใจแล้วคุณพูดอยู่นั้นน่ะ สี่ห้าปี ถ้าคนจะสนใจคุณ คุณจะจ้างคุณไปสัมมนาหรือจ้างคุณไปเนี่ย เป็นวิทยากรหรือจ้างคุณไปให้แรงบันดาลใจผู้คนเนี่ย เขาก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องสร้างแรงบันดาลใจเขาถึงจ้างคุณ มันก็ตรงสายงานที่คุณต้องการใช่ไหม นั่นแหละครับ คือการลงมือทำ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วใครสนใจที่จะแบบเขาเรียกว่าเรียนรู้นะครับ ไปดูได้นะครับว่าผมมีอะไรให้เรียนนะครับ แล้วก็เลือกตามใจชอบเลย สอนกันจนเป็นนะครับนะ แล้วเจอกันใหม่ครับ